สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันเรื่อง Robinhood Markets ค่ะ หรือ HOOD เป็นแพลตฟอร์มที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีนะคะ จากการเทรดหุ้นแบบไม่มีค่าคอมมิชชั่น ซึ่งก็ถือว่าเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่คนทั่วไปลงทุนไปเยอะเลย เป้าหมายของเขาชัดเจนมากคือ อยากทำให้ทุกคนเข้าถึงระบบการเงินได้ วันนี้เราก็จะมาดูข้อมูลกันค่ะว่าธุรกิจเขาเป็นยังไง สถานะตอนนี้เป็นไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่หรือเปล่า
ครับ เราก็จะมาพิจารณาข้อมูลที่ได้มากันแบบรอบด้านเลย ทั้งเรื่องธุรกิจ การเงิน กลยุทธ์ต่างๆ แล้วก็เอ่อปัจจัยแวดล้อมด้วยครับ จะได้เห็นภาพรวมจริง ๆ ของ Robinhood ณตอนนี้
งั้นเราเริ่มที่ตัวธุรกิจหลักก่อนเลยนะคะ จุดเด่นที่ทุกคนรู้คือไม่มีค่าคอมเทรดหุ้นกับ อี ที เอฟ
ใช่ครับ
แต่คำถามคือแล้วเขาทำเงินจากไหนล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือรายได้ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยมาจากสิ่งที่เรียกว่า Payment for Order Flow หรือ พี เอฟ โอ เอฟ
พี เอฟ โอ เอฟ
ครับ พูดง่ายๆก็คือ Robinhood เนี่ย เขาได้รับเงินจากพวก Market Maker หรือบริษัทผู้ดูแลสภาพคล่อง เพื่อส่งคำสั่งซื้อขายของลูกค้าไปให้บริษัทพวกนั้นจัดการ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโมเดลที่เอ่อทางกลตสหรัฐเขาก็จับตาดูอยู่เหมือนกันครับ นอกจากนั้นก็มีรายได้จากบริการสมาชิกโกบ้าง ดอกเบี้ยเงินกู้มาจิ้น แล้วก็อื่นๆ อีกนิดหน่อยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากเรื่องไม่มีค่าคอม เขาก็มีอะไรใหม่ๆ ตลอดเลยนะคะ อย่างเช่นการซื้อขายหุ้นเป็นเศษส่วน fractional shares
ใช่ครับ อันนี้ดีมาก
ทำให้คนทุนน้อยก็ซื้อหุ้นใหญ่ ๆ ได้ หรือตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า วัน อันนี้ก็ให้เทรดบางตัวได้เกือบตลอดเวลาเลย
ครับ แล้วก็มีเทรดคริปโตอีก ล่าสุดก็เพิ่มฟิวเจอร์สเข้ามาด้วย เรียกว่าพยายามมีสินค้าหลากหลาย
แล้วในแง่การเงินล่ะคะ เห็นว่าช่วงหลังๆ ตัวเลขดีขึ้น
ต้องบอกว่าแข็งแกร่งขึ้นมากครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ถือว่าพลิกกลับมาได้สวยเลย จากที่ปีก่อนหน้าขาดทุนอยู่ ก็กลับมามีกำไรสุทธิเอ่อประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ รายได้รวมก็โตขึ้นเยอะครับ เกือบเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์แตะ สามพัน ล้านดอลลาร์ได้
โห พลิกกลับมาได้ดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วโมเมนตัมนี้ก็ยังดีต่อเนื่องมาถึงไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย กำไรโตเกินเท่าตัวเลยครับ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า รายได้ก็เพิ่มขึ้นเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลักๆ ก็มาจากฝั่งคริปโตที่กลับมาคึกคักมาก แล้วก็ออปชันที่คนยังนิยมเทรดกัน บวกกับรายได้ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ
ผลประกอบการดีแบบนี้ฐานลูกค้าก็น่าจะโตขึ้นด้วยสิคะ
ถูกต้องครับ จำนวนลูกค้าที่มีเงินในบัญชี หรือ funded customers ก็เพิ่มขึ้นเป็นเกือบเกือบยี่สิบหก ล้านบัญชีแล้ว และสินทรัพย์รวมบนแพลตฟอร์ม หรือ total platform assets เนี่ย พุ่งขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นกว่า สองจุดสอง แสนล้านดอลลาร์
อือหื ม เยอะมาก
สะท้อนว่าลูกค้าเชื่อมั่นมากขึ้น ใส่เงินเข้ามาเยอะขึ้น แล้วก็ เอ อาร์ พี ยู หรือรายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้ก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ แสดงว่าลูกค้าคนหนึ่งๆ สร้างรายได้ให้บริษัทมากขึ้น
แล้วทีมผู้บริหารกับวิสัยทัศน์ล่ะคะ ยังเป็นชุดเดิมไหม
ผู้นำหลักยังเป็นคุณ Vlad Tenev ครับ ผู้ร่วมก่อตั้งเลย อายุยังไม่เยอะด้วย ประมาณ สามสิบแปด ปี ก็ยังมุ่งมั่นในวิสัยทัศน์เดิมนะครับ คือ democratize finance แล้วก็มองไปไกลถึงการเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก อยากให้เทรดได้ทุกอย่างในที่เดียวเลย ทีมบริหารอื่นๆ ก็ดูแข็งขันดีครับ มีสิ่งที่เรียกว่า product velocity สูง คือออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เร็วมาก อย่างที่เห็นมี Legend สำหรับลูกค้ารายใหญ่ ลดดอกเบี้ย Margin หรือบัตรเครดิต Gold อะไรพวกนี้ครับ
ถ้าให้ลองวิเคราะห์ SWOT หรือจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส ภัยคุกคาม พอจะมองยังไงได้บ้างคะ
ครับ ถ้ามองแบบ SWOT นะ จุดแข็ง strength ชัดๆ เลยคือแบรนด์เขาแข็งแรงมากในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ฐานผู้ใช้ก็ใหญ่ แล้วก็เริ่มทำกำไรได้แล้ว แต่จุดอ่อน weakness สำคัญเลย คือการที่ยังพึ่งพารายได้จาก พี เอฟ โอ เอฟ ซึ่งมีความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ แล้วรายได้ก็ยังผันผวนตามภาวะตลาดอยู่บ้าง แล้วก็อาจจะมีเรื่องภาพลักษณ์เก่าๆ นิดหน่อย
อืม ค่ะ
ส่วนโอกาสก็มีเยอะครับ ทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่าง Advisory หรือการให้คำแนะนำลงทุนผ่านบริษัทที่เขาไปซื้อมาคือ Trade พี เอ็ม อาร์ แล้วก็การขยายไปต่างประเทศ โดยเฉพาะดีลล่าสุดที่ซื้อ Bitstamp ซึ่งเป็น Exchange Crypto ในยุโรป อันนี้น่าจะช่วยได้เยอะ
แล้วภัยคุกคามล่ะคะ
ก็คงเป็นการแข่งขันละครับ ที่ดุเดือดมาก ทั้งจากโบรกเกอร์เดิมๆ แล้วก็ฟินเทคใหม่ๆ ด้วย แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบ พี เอฟ โอ เอฟ นี่แหละครับ ที่ต้องจับตา ภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ด้วยครับ
แล้วความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือ moat ที่พอจะช่วยปกป้องธุรกิจในระยะยาวได้ มาจากไหนบ้างคะ
Moat หรือคูเมืองของ Robinhood ก็น่าจะมาจากสัก สามถึงสี่ อย่างนะครับ หนึ่ง คือแบรนด์ที่ติดตลาดกลุ่มเป้าหมายไปแล้ว สอง คือเทคโนโลยีกับนวัตกรรมที่เขาทำได้เร็ว เพราะพัฒนาแพลตฟอร์มเอง สาม คือ Ecosystem ที่เริ่มครบวงจรมากขึ้น ดึงลูกค้าให้อยู่ได้นานขึ้น และ สี่ คือโครงสร้างต้นทุนที่ต่ำ เพราะไม่มีสาขาทำให้เขาสามารถเสนอราคาที่แข่งขันได้ครับ
ดูเหมือนเขาพยายามจะขยับตัวเองจากแค่โบรกเกอร์สำหรับมือใหม่ ให้เป็นแพลตฟอร์มที่ครบวงจรมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ
ใช่เลยครับ จากเดิมที่เป็น disruptor เข้ามาตีตลาดด้วยค่าคอมฟรี ตอนนี้ก็พยายามขยายฐานไปหากลุ่มนักเทรดที่ Active มากขึ้น แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่มีสินทรัพย์สูงขึ้นด้วย เพื่อให้เป็นแพลตฟอร์มหลักที่คนจะนึกถึงในทุกๆ ช่วงชีวิตการลงทุนของเขาเลยครับ
แล้วมองไปข้างหน้าศักยภาพการเติบโตยังอยู่ดีอยู่ไหมคะ
โอกาสเติบโตผมว่ายังมีพอสมควรนะครับ ทั้งจากการหาลูกค้าใหม่ๆเพิ่มทั้งในและต่างประเทศ การเพิ่มรายได้ต่อหัวหรือ เอ อาร์ พี ยู การขยายบริการไปสู่ Banking หรือ Advisory มากขึ้น แล้วก็การบุกตลาดต่างประเทศจริงจัง อย่าง Deal Bitstamp ก็เป็นสัญญาณที่ดี ส่วนอนาคตของอุตสาหกรรมเองก็มีแนวโน้มไปทาง Super App ที่รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว การใช้ เอ ไอ มากขึ้น การแข่งขันที่เน้นคุณภาพบริการมากกว่าแค่ราคาถูก ซึ่ง Robinhood ก็ดูเหมือนจะปรับตัวเพื่อรับมือเทรนด์พวกนี้ได้ดีอยู่ครับ
สรุปแล้วถ้ามองในมุมลงทุนระยะยาว Robinhood ถือเป็นหุ้นสไตล์ไหนคะ
น่าจะเป็นหุ้นเติบโตหรือ growth stock ครับ ที่มี story มีศักยภาพจากเทรนด์ FinTech ฐานลูกค้าที่ยังโตได้ กำไรก็เริ่มเห็นชัดเจนขึ้น นวัตกรรมก็มีมาเรื่อยๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าแลกมากับความเสี่ยงที่สูงเหมือนกันนะครับ ทั้งจากความผันผวนของตลาด โดยเฉพาะตลาดคริปโต ความไม่แน่นอนเรื่องกฎ พี เอฟ โอ เอฟ และก็การแข่งขันที่รุนแรง
งั้นก็อาจจะเหมาะกับคนที่เชื่อในธีมฟินเทคแล้วก็รับความผันผวนได้สูงหน่อย ต้องคอยติดตามตัวเลขสำคัญสำคัญอย่างใกล้ชิด
ครับ อาจจะมองว่าลงทุนใน Robinhood ก็เหมือนลงทุนในอนาคตของการลงทุนออนไลน์ที่พวกเขากำลังพยายามสร้างขึ้นมา
แต่ก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงที่มีอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นภาพรวมของ Robinhood นะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาพิจารณากัน จากจุดเริ่มต้นที่เข้ามาเปลี่ยนเกมเรื่องค่าคอมมิชชั่น สู่ความพยายามที่จะสร้าง Ecosystem การเงินที่ใหญ่ขึ้น
ครับคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ หลังจากที่เขาเปลี่ยนเกมเรื่องค่าคอมไปแล้วเนี่ย อะไรคือบรรทัดฐานเดิมๆอย่างต่อไปในโลกการเงินที่ Robinhood อาจจะเข้ามาท้าทาย ในขณะที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าสู่การเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก
น่าคิดค่ะ แต่ยังไงก็ตามต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า เนื้อหาในวันนี้เป็นการแบ่งปันข้อมูลจากแหล่งที่ได้รับมาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด การตัดสินใจลงทุนใด ๆ ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างรอบด้านด้วยตนเองเสมอค่ะ ขอบคุณที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้นะคะ
ครับ ถ้ามีหัวข้อไหน หรือข้อมูลชุดไหนที่อยากให้เรานำมาพิจารณาหรือพูดคุยกันในครั้งต่อไป ก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ